ก๋วยเตี๋ยวเชลียงก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบเมืองสุโขทัยในเชียงใหม่ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะคือตอนแรกนะคะก็คืออาชีพอาชีพเดิมอะค่ะก็คือทำเพจนะคะแล้วก็เป็นแบบรับถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนหลังมาเราก็อ่ะช่วงโควิดเนี่ยก็เลยแบบหารายได้เสริมค่ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งเราเนี่ยเป็นคนจังหวัดสุโขทัยเนาะเราก็แบบว่าของที่ที่เราทำได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวซึ่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยก็มีชื่ออยู่แล้วเนี่ยค่ะก็เลยเราเปิดร้านแล้วไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรเราก็ตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเชลียงซึ่งคือชื่อจริงเราค่ะชื่อว่าเฉลียงพลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก๋วยเตี๋ยวเชลียงเนี่ยเชลียงแต่เดิมเนี่ยเป็นชื่อของเมืองโบราณที่อยู่ใน อ่าเขตจังหวัดสุโขทัยที่เก่าแก่มากนะคะก็เลยอ่ะเอาเป็นชื่อร้านก็แล้วกันนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวเชลียงก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบเมืองสุโขทัยในเชียงใหม่ค่ะ ค่ะก็คือจริงๆแล้วก็ออกตัวก่อนนะคะเนื่องจากจบอ่าปตรีคณะมนุษยศาสตร์มาแล้วก็ปโทคณะวิจิตรศิลป์นะคะคือก็ไม่ได้รู้หรือเชี่ยวชาญในกับการทำธุรกิจเลยค่ะพอเรื่องมาทำเกี่ยวกับอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวเงี้ยค่ะก็แบบทำให้เราแบบว่าแบบโอ้มวยวัดมากค่ะก็คือแบบเริ่มต้นแบบว่าแบบอ่ะไม่รู้แหละว่าอะไรยังไงก็คือทำให้แบบว่าขายหมดได้กำไรโอเคละอะไรประมาณนี้ค่ะคืออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้รู้เกี่ยวกับว่าเอ้ยแบบ ต้นทุนต่อหน่วยเป็นยังไงจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต้องคำนวณวัตถุดิบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเหลือทิ้งบ้างบางทีก็อ่าแบบไม่พอบ้างสต็อกของก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆอย่างก็แบบมันก็แบบมีความแบบว่าถ้าภาษาเมืองก็คืออลึกตึกตักเงี้ยค่ะเยอะอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่า อยากจะให้แบบน้องๆเนี่ยค่ะเออแบบเข้ามาช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแบบว่าน้องๆก็คือแบบสายบริหารธุรกิจใช่ไหมคะก็น่าจะรู้ดีกว่าเราอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราอ่าได้รับความช่วยเหลือจากน้องๆในการที่ว่าอาคิดค้นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราแบบว่าอาจัดการเรื่องเกี่ยวกับอ่าทุนแล้วก็เอ่อการที่แบบจัดการร้านให้มากขึ้นอะนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าอ้าว เราเนี่ยอ่าได้คำนวณเกี่ยวกับอ่าวัตถุดิบ ที่อ่าต่อหน่วยเงี้ยค่ะให้มันชัดเจนขึ้นอย่างเช่นว่าหมูซื้อกี่กิโลผักซื้อกี่กิโลเครื่องปรุงแต่ละอย่างเนี่ยค่ะซื้อมาเท่าไรเป็นต่อหน่วยอะไรยังไงนะคะเพื่อคำนวณออกมาว่าเช่นวันเนี้ยเราจะขายกี่ถ้วยเงี้ยค่ะเราก็จะอ่า เอ่อคำนวณเข้าไปเพื่อที่จะรู้ว่าอาเราต้องเตรียมวัตถุดิบเท่าไรอะไรค่ะถ้าทำให้ของเนี่ยไม่เหลือแล้วก็ไม่ขาดอะค่ะถ้าอย่างแบบของเหลือเนี่ยก็จะทำให้เราแบบว่าอาจจะต้องทิ้งใช่ไหมคะเพราะว่าร้านเราเนี่ยก็จะทำแบบว่าอาหารแบบวันต่อวันอยู่แล้วค่ะจะไม่มีการเก็บค้างคืนอะนะคะส่วน ถ้าเป็นอ่าของที่แบบว่าอ่ะของขาดเงี้ยขายขายขายอยู่เงี้ยอ่ะลูกค้ามาเต็มเลยแต่คือเอ้าของหมดแล้วพอของหมดแล้วทำให้เราไม่ได้ขายนะคะก็คือเครื่องมือของน้องๆเนี่ยก็ช่วยให้เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไปได้มากเลยอะค่ะแล้วก็อย่างเรื่องของอ่าค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สซึ่งอ่าเป็นต้นทุนด้วยที่เราก็อาจจะมองข้ามไปเพราะว่าคิดว่าอ่ะมันไม่เกี่ยวค่ะคืออ่ะอันนี้น้องๆก็ได้รวบรวมมาเป็นแบบวิธีคิดให้เราด้วยค่ะว่าอ่าจุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ฝากถึงอาอาจารย์ประจำวิชานะคะคือเรื่องของอาการที่แบบเข้ามาช่วยเหลือทางภาคธุรกิจของที่เป็นอ่าเริ่มต้นอย่างเราเนี่ยค่ะก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหเกินความคาดหมายมากแล้วก็ช่วยเหลือเราได้เยอะมากค่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นคือเราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครหรือจะไปเริ่มต้นยังไงเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอ่าเราไม่ได้แบบมีกลุ่มเพื่อนที่ทำธุรกิจอะไรกันมากมายเลยส่วนมากก็เป็นแค่แบบว่าอ่ะแม่ค้าตัวเล็กกันด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะการที่ว่ามีน้องๆนักศึกษาที่เอ่อเรียนกับเรื่องนี้โดยตรงแล้วก็เข้ามาช่วยค่ะทำให้เป็นประโยชน์ต่อทางเรามากค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะแบบให้ฝากถึงก็คือแบบว่าก็ขออยากจะให้แบบว่า <laughs> กระบวนการนี้ค่ะยังมีอยู่ต่อไปเพราะว่าเป็นการศึกษาที่ช่วยเหลือเอ่อกลุ่มทุนเล็กๆอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ